ใช่มา
สงสัยต้องไปตีกับอีตัวตึงเขาซะหน่อ
อ่า
ทำไมไม่เอาพี่อ้อมมาล่ะ
ย เขาไม่ตึงเท่าฉันหรอก
แบบนี้มันก็ไม่สูสีสิ
เออ
โอ้โหกล้า เอาเป็นว่าตีกันตรงนี้เลยได้ไหมคะ เดี๋ยวไว้ค่อยพูดกันที่หลัง
ใจเย็นๆใจเย็น สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับรายการโต้
ต้อง
กะโม
แฮ่
ทำไม ทำไม มีปัญหา
วันนี้เรามาโต้วาทีกันในส่วนของ Car Holder ของ Gizmo บ้างค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Car Holder จี เอส ศูนย์ ศูนย์ เก้า ตั้งใจหน่อย <laughs> หรือ จี เอส ศูนย์ ห้า สาม อืมมาเรามาแนะนำตัวกันก่อนว่ามีใครบ้างในรอบนี้
สวัสดีค่ะออมค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะทรายค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ เอิร์ธครับ
เออ
สวัสดีครับผมอาร์ตครับ
เออ เราอยากรู้น้องมดอยากรู้ทางบ้านอยากรู้ว่าสองตัวนี้ต่างกันมีข้อดียังไง อาจจะเป็นประกอบการตัดสินใจซื้อเนาะอยากให้ทุกคนพูดข้อดีให้หมดนะคะทุกคนค่ะอ่ะรอบนี้ใครจะเริ่มก่อน
อืม ให้ฝั่งนู้นเขาเริ่มก่อนดีกว่านะคะ ให้คุณชายชายทั้งหลายเขาเริ่มก่อน
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม
ได้ ได้เลยได้เลยสี่สิบวินาทีเหมือนเดิมใครเริ่มก่อนคะฝั่งนี้
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนนะครับ โอเคไหมครับน้องอาร์ต เดี๋ยวดูตัวตึงกันเนาะ ดูไว้
ตึงมากเลยอ่ะ
ดูไว้ดูเป็นตัวอย่าง ดูเป็นตัวอย่าง
เริ่มค่ะเดินออกมาเลยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ
ยัง
อ๋อ
เอานะพร้อมหรือยังคะ
จี เอส ศูนย์ ห้า สาม อะครับพร้อมครับ
อ่ะ
พร้อมอยู่แล้วผมเสมอ
เริ่ม
ก็ตัวสำหรับตัว จี เอส ศูนย์ ห้า สาม นะครับผมเป็น car holder ที่เอาไว้ติดที่ช่องแอร์ เล่นทำไมล่ะมันนี่ เอาไว้ติดช่องแอร์นะครับผมเพื่ออะไรทำไมถึงติดช่องแอร์เพราะว่าไอ้พวกที่เอาไปติดคอนโซลกับกระจกหน้ารถเนี่ยมันทำให้บดบังทัศนียภาพในการขับรถรู้หรือไม่การที่เราเอา
โอ้
car holder ไว้ใต้ช่องแอร์เนี่ยเราก็จะแบบอุ๊ยอุ๊ยเนี่ยมันอยู่ระดับนี้อุ๊ยขับรถ อุ๊ย
หันมามองดิ
มันไม่บดบังทัศนียภาพภายนอกเวลาเรามองเวลาเราติดที่คอนโซลเนี่ยบางทีมันอาจจะบังหางตามันเห็นเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะเห็น
เฮ้ยแต่มันจะหล่นง่ายหรือเปล่า
แบบนี้ อย่ามาเถียงผม
อ่าหมดเวลาหมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อที่น้องชายของผมจะมาแก้มือให้เมื่อกี้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝาก จี เอส ศูนย์ ห้า สามไว้หน่อยฟังพิธีกรบ้าง
อ๋อ จี เอส ศูนย์ ห้า สาม นะครับผม ตัวนี้ติดช่องแอร์ไม่บดบังทัศนียภาพบนรถของท่านอย่างแน่นอนและที่สำคัญ ปลดล็อกง่ายด้วยเห็นไหมนี่
อ
อืมื
ม
ไปนั่งค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ไปค่ะ ขอบคุณมากสำหรับน้องเอิร์ธ
ผมว่าสี่สิบมันน้อยไปอ่ะ
เออพอแล้วขอร้องละให้พี่ก็ได้ทำงานบ้างเออ นั่งค่ะ
เอ
ยืนอยู่นั่นน่ะรอบนี้จี
อ เมื่อกี้ทีมนู้นบอกว่า
เอสศูนย์ศูนย์เก้า
มันจะหล่นง่าย
โอ
เอ
เฮ้ยเขาประชุ
อ
้ย
มกันอยู่
จี เอส ศูนย์ศูนย์เก้า ใครจะเริ่มก่อนคะ
เดี๋ยวเริ่มก่อนได้เลย
อ่าได้เลยพี่สายมา
สงสัยต้องไปตีกับอีตัวตึงเขาซะหน่อ
อ่า
ทำไมไม่เอาพี่อ้อมมาล่ะ
ย เขาไม่ตึงเท่าฉันหรอก
แบบนี้มันก็ไม่สูสีสิ
เออ
โอ้กล้า
พี่สายเริ่มเลยค่ะ
เอาเป็นว่าตีกันตรงนี้เลยได้ไหมคะเดี๋ยวไว้ค่อยพูดกันที่หลังอ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะโชว์ตัวนี้ให้ดูนะคะว่าในอ้อดูสิยังแน่นเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แกะได้ยากมีคราบกาวด้วย
นะคะ โอ้ โชว์นิดนึงค่ะพี่อ้อมค่ะตัวใหญ่เขาไม่ได้ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าเริ่มหรือยังคะ
เริ่มได้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัว Car Holder จี เอช ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะเป็นตัวขายดีของแบรนด์เราเลยนะอย่ามองว่าหุยเนี่ยจะไปติดเป็นตัวอย่างนี้ไปบดบังเปล่าคุณคะตัวมันแค่นี้เองค่ะแล้วมันก็เป็นตัวที่ basic มากๆนะคะติดคอนโซลอะไรใดๆเนี่ยแน่นแน่นอนนะคะตัวติดช่องแอร์ผ่าก้อนเลยค่ะคุณคะคงไม่มีใครเขาจะเอาไปติดตรงกลางหน้ากระจกแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็จะมีมุมที่ถนัดของเขาปรับได้ลงได้ใส่ง่ายใช้คล่องและที่สำคัญนะหาซื้อง่ายมากๆและแข็งแรงทนทานกว่าตัวหนีบแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยจะมาบอกว่าตัวตั้งกาวเกินเลอะโอ้
อ่าหมดหมดเวลา
ย เนี่ย
หมดเวลาอ่าฝากสักนิดหนึ่งฝากสักนิดหนึ่ง
ฝากสักนิดนึงเดียวส่งไม้ต่อให้พี่อ้อมมาจัดการกับตัวนี้นะคะคุณภาพแน่นแน่นอนค่ะ
ค่ะ เป็นไง บอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าแบบเขาขายของเก่งนะ
ใส่
ก็มองแล้วก็
เออ
อ๋อ
แบบไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่
โอ้โหไม่
เออไม่
ธรรมดา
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 ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดา
เอ๊ะ
พอแล้วอ่ะต่อไปรอบนี้น้องอาร์ตพร้อมไหมคะกับ จี เอส ศูนย์ห้าสาม
ทำหน้าตึงทำหน้าตึง
พร้อมครับ
อ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวน้อง สุดยอด
อ่ะเริ่มแล้วบอก
เริ่มเลย การเปิดก็ใช้งานง่ายนะ ไม่จำเป็นต้องง้างมือให้เจ็บ นี่แล้วก็ปิดติดล็อกแน่นอน
เอ้ย
อย่าขำสี่สิบวิ
ตัว ตัวล็อกนะ นี่ไม่ต้องใช้กาวเลย ใช้ที่ล็อกแบบนี้ กาวมันอาจจะมีวันหมดอายุแบบติดติดอยู่แล้วอาจจะร่วงหล่นมา อ่า อาจจะพบเป็นปัญหาอาจจะต้องซื้อกาวมาติดเพิ่มเข้าไปอีก อันนี้ทีเดียวจบ ล็อกปุ๊บจบปั๊บ นี่เขย่าก็ไม่หลุดนี่ เขย่าทำไม ยังเหลืออีกเนี่ย
A few moments later.
หาซื้อง่ายด้วย ทุกรถต้องมีช่องแอร์อยู่แล้ว
อ่ะอ่ะหมดหมดหมดเวลาฝากอะไรไปไหม
ฝากไว้ก่อน
ฝากไปซื้อด้วย โอเค
น้องเขาเป็นคนที่เรียบเรียบง่ายๆพูดไม่เก่งค่ะทุกคนค่ะรอบสุดท้ายของฝั่ง จี เอส ศูนย์ศูนย์เก้า พี่ออมค่ะ
สู้เขาค่ะพี่อ้อมอย่าไปน้อยหน้าเอาละถอดไม่ได้แล้วเห็นไหมคะเนี่ย
อะไรเริ่ม
เอาตั้งแต่เริ่มเลยโอ้ย
อุ้ยดึงไม่ได้ก็ไม่บอก
คุณคุณภาพกาวน่ะมันคับแน่น
อ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่ะฟังไม่
ตัว
เออ
ออมค่ะทุกคนค่ะ
ตัวนี้นะคะก็คือปรับง่ายหมุนง่ายค่ะ ติดแน่นนะคะ สามารถแบบปรับได้ทุกทิศทางค่ะ
อันนี้ก็ได้
ใช่
อ้าวแล้วก็ไม่ใช่นะคะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
คุณอ้อมถูกของของเราค่ะ
สุดยอดเลยน้องรัก
คือเราอยากติดตรงไหนนะคะ ก็คือตามความถนัดของเราเลยค่ะ
ติดที่เบาะได้ปะ
ติดที่หน้าก็ได้นะคะ
ก็ได้
โอ้
เอาล่ะค่ะพี่อ้ำพูดไปค่ะ
ใช่ค่ะ ปรับง่ายค่ะหมุนง่ายหมุนง่ายนะคะ ได้ทุกองศาค่ะ
แต่ไม่หมุนให้ดูนะเมื่อกี้หมุนไม่ได้แต่ติด
หมุนได้ค่ะอ่ะตรงนี้ก็ปรับได้นะคะ ปรับเข้าปัดออกใช้ง่ายค่ะ
อ่าหมดเวลาค่ะหมดเวลาหมดเวลา
ค่ะ
ดีมากดีมากดีกว่า อี พี ที่แล้ว
ดีมันดีกว่าไทซียังไง
ไทซีเหรอคะก็
ดีกว่าไทซียังไง
อ๋อ
เออ
อ่า
เราไม่รู้ว่าผลแพ้ชนะเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ทางบ้านตัดสินกันเหมือนเดิมฟังกับฟังพิธีกรก่อนก่อนจากกันไปนะคะก็อย่าลืม car holder ของ Gizmo นะคะไม่ว่าจะเป็น จี เอช ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือ จี เอช ศูนย์ ห้า สาม บอกเลยว่าดีทั้งคู่และรับประกันหนึ่งปีเต็มหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Gizmo Shop online และหน้าร้านทั้งสามสาขาเซ็นทรัลรามอินทราเซ็นทรัลพระรามสองและเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ปิ่นเกล้า
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย